Mad Max ทู The Road Warrior ภาพยนตร์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ของ George Miller เรื่องนี้ ไม่ได้เป็นเพียงแค่หนังภาคต่อ แต่มันคือผลงานระดับ Masterpiece ที่ทำการระเบิดนิยามใหม่ของคำว่า Post Apocalyptic Movie จนกลายเป็นคัมภีร์ที่สื่อบันเทิงยุคหลังต้องเปิดอ่านซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลายคนจำหนังเรื่องนี้ได้ในฐานะหนังแอคชั่นวินาศสันตโล แต่ถ้าเราเรามองทะลุฝุ่นควันและเสียงเครื่องยนต์เข้าไป เราจะพบว่า Mad Max ทู คือหนังที่ซ่อนชั้นเชิงทางภาพยนตร์ไว้อย่างแนบเนียน มันคือหนังคาวบอยตะวันตกในคราบนักซิ่ง มันคืองานดีไซน์ที่กำหนดเทรนด์แฟชั่นโลกอนาคต และเป็นบทเรียนด้าน Visual Storytelling ที่ทรงพลังที่สุดเรื่องหนึ่ง ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงกันว่าทำไมการเดินทางของบุรุษผู้บ้าคลั่งคนนี้ ถึงไม่ใช่แค่เรื่องของการแย่งชิงน้ำมัน แต่เป็นการค้นหาความหมายของการเป็นมนุษย์ในโลกที่ล่มสลาย ยินดีต้อนรับสู่ The Wasteland หากเราลอกเอาเปลือกนอกที่เป็นเครื่องยนต์ วี แปด และชุดหนังสุดเท่ออกไป สิ่งที่เราจะพบคือจิตวิญญาณของหนังคาวบอยหรือ Western Movie อย่างเต็มเปี่ยม จอร์จ มิลเลอร์ไม่ได้สร้างหนังแอคชั่นสเปซสปะ แต่เขายืมโครงสร้างการเล่าเรื่องมาจากหนังคาวบอยตะวันตกระดับตำนานอย่าง Shane หรือ Fistful of Dollars แบบเป๊ะๆ เพราะเรื่องของ Mad Max ทู คือสูตรสำเร็จที่โคตรคลาสสิกมากๆนะครับ นั่นคือ The Drifter หรือคนแปลกหน้าผู้เงียบงันที่รอนแรมเดินทางมาจากชุมชนเล็กๆ ที่กำลังถูกรังแกโดยกลุ่มโจรป่าเถื่อน เขาเข้ามาจำใจต้องช่วยเหลือ และเมื่อภารกิจจบลง เขาก็จากไปโดยไม่เรียกร้องตำแหน่งหรือถิ่นฐานใดๆ แม็กซ์ ล็อกกตันสกี้ คือร่างอวตารของคาวบอยไร้นามในโลกอนาคต แค่เปลี่ยนม้าคู่ใจเป็นรถ วี แปด Interceptor และเปลี่ยนปืนลูกโม่เป็นปืนลูกซองสั้น เชื่อไหมว่าทั้งเรื่องแม็กซ์เนี่ยมีบทพูดแค่ประมาณ สิบหก ประโยคเท่านั้น โคตรสั้น และนี่คือชั้นเชิงของ Visual Storytelling หรือการเล่าเรื่องด้วยภาพ ตามกฎทองของภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า Show Don't Tell นะครับ จอร์จ มิลเลอร์ไม่ให้แม็กซ์บ่นออกมาว่าเขาหิว เขาสิ้นหวัง หรือเขาเจ็บปวดแค่ไหน แต่เรารู้สึกและเข้าใจทุกอย่างผ่านการกระทำของเขา ผ่านแววตาที่ตายด้าน และการตัดต่อที่เน้นปฏิกิริยาของตัวละครทำให้เรารู้ว่าภายใต้ความนิ่งเงียบนั้น คือสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของคนที่สูญเสียทุกอย่างไปจนหมดสิ้น นอกเหนือจากเนื้อเรื่องแล้ว สิ่งที่ Mad Max ทู ทำงานได้รุนแรงที่สุด คือการกำหนดแฟชั่นของวันสิ้นโลกนะครับ ภาคนี้คือพูดกันถึงภาพจำที่เราคุ้นเคยเนาะ ชุดหนังสีดำ สวมโมฮอคหลากสี รถยนต์ดัดแปลงติดหนาม และอุปกรณ์พันธนาการที่ดูวิปริตผิดมนุษย์ ดีไซน์เหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความเท่เพียงอย่างเดียว แต่มันสะท้อนสภาวะ scavenger หรือการหยิบจับขยะมาดัดแปลงเพื่อข่มขวัญศัตรู อิทธิพลของงานดีไซน์แบบนี้ส่งผลกระเพื่อมไปทั่ววงการ pop culture ถ้าไม่มี Mad Max ทู เราอาจจะไม่มีเหล่าไรเดอร์ในเกม Fallout หรือไม่มีพวกไซโคสใน Borderlands และก็แน่นอนฤทธิ์หมัดดาวเหนือ ที่ได้แรงบันดาลใจไปเต็มๆเลย ทั้งดีไซน์ตัวร้าย และก็แน่นอนชุดของเคนชิโร่ด้วย มันก็มาจากชุดของตัวแม็กซ์นี่แหละ แต่การสร้างโลกของจอร์จมิลเลอร์ไม่ได้หยุดอยู่แค่สิ่งที่ตาเห็น แต่มันลงลึกไปจนถึงวิธีการเล่าเรื่อง ถ้าได้ดูเรื่องนี้เนี่ย หนังเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เล่าผ่านมุมมองของแม็กซ์ แต่เป็นเสียงบรรยายของ The Feral Kid หรือเด็กป่าในตอนแก่ที่กำลังเล่าอดีตให้คนรุ่นหลังฟัง เทคนิคการเปลี่ยนมุมมองมันสำคัญนะครับ เพราะมาเปลี่ยนสถานะของแม็กซ์จากคนธรรมดาให้กลายเป็นตำนานปรัมปรา ในสายตาของเด็กน้อย แม็กซ์ไม่ได้เป็นแค่คนขับรถที่หมดอาลัยตายอยาก แต่เขาคือวีรบุรุษลึกลับที่โผล่มาจากความว่างเปล่าช่วยเหลือผู้คนและหายตัวไปกับสายลม ทิ้งไว้เพียงเรื่องเล่าขานที่เป็นอมตะ อ่ะ เรามาดูตัวร้ายบ้าง ในโลกที่บ้าคลั่งเนี่ย ตัวร้ายมักถูกมองว่าเป็นแค่คนบ้า แต่สำหรับตัวละครนี้ ลอร์ดฮิวมองกัส เขาคือตัวอย่างของผู้นำที่ชาญฉลาดที่สุดคนหนึ่ง ภายใต้หน้ากากฮอกกี้นั้น มันไม่ได้มีแค่สัตว์ร้าย แต่คือนักการเมืองและนักเจรจา เขาควบคุมลูกน้องที่บ้าคลั่งให้อยู่ในระเบียบได้ และที่สำคัญเขาเสนอทางเลือก just walk away ประโยคนี้สะท้อนว่าฮิวมองกัสเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการฆ่าแกงเพื่อความสะใจอย่างเดียว แต่เขาทำเพื่อทรัพยากร เขาคือผู้นำแบบเผด็จการที่มีเป้าหมายชัดเจน และพร้อมจะประนีประนอมหาได้สิ่งที่ต้องการ อ่ะ หามองฝั่งตัวเอก สิ่งเดียวที่เชื่อมโยงแม็กซ์เข้ากับความเป็นมนุษย์ที่เหลืออยู่ ไม่ใช่คนนะครับ แต่คือสุนัข เจ้าหมาพันธุ์ Australian Cattle Dog มันไม่ได้เป็นแค่สัตว์เลี้ยงหรืออุปกรณ์เตือนภัย แต่มันคือตัวแทนของความอ่อนโยนและความจงรักภักดีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นที่แม็กซ์ยอมเปิดใจให้ ดังนั้นเมื่อเขาเสียมันไป มันจึงไม่ได้แค่การสูญเสียสัตว์เลี้ยง แต่มันคือฟางเส้นสุดท้ายที่ขาดผึ่ง การจากไปของมันทำลายกำแพงความเฉยชาของแม็กซ์ลงอย่างราบคาบ เปลี่ยนความต้องการที่จะหนีให้กลายเป็นความต้องการที่จะล้างแค้น และผลักดันให้เขาตัดสินใจขับรถบรรทุกฝ่าวงล้อมในตอนท้ายเพื่อปกป้องสิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ อ่ะ มาถึงไฮไลท์สำคัญที่ทำให้หนังเรื่องนี้ขึ้นหิ้งนะครับ นั่นคือฉากไคลแม็กซ์ท้ายเรื่อง สิบห้า นาทีแห่งความตาย นี่คือ masterclass ของการกำกับหนังแอคชั่น สิ่งที่จอร์จมิลเลอร์ทำได้ยอดเยี่ยมที่สุด คือการจัดการ geography หรือพื้นที่ในฉาก ในยุคที่ไม่มี ซี จี ช่วยเนี่ย ทุกอย่างคือของจริง รถจริง และสตันแมนที่เสี่ยงตายจริงๆ แต่ท่ามกลางความโกลาหล คนดูรู้อยู่ตลอดเวลาว่าใครอยู่ตรงไหน รถบรรทุกอยู่ตรงกลาง Humungus ไล่มาจากข้างหลัง เด็กป่าอยู่บนหลังคา การลำดับภาพและมุมกล้องทำให้เรานั้นอ่านสถานการณ์ได้ทะลุปลุกโปร่ง โดยไม่ต้องใช้การตัดต่อที่ฉึบฉับจนน่าเวียนหัวแบบหนังแอคชั่นยุคใหม่เนาะ และเคล็ดลับความเร็วที่น่ากลัวนี้มาจากเทคนิคที่เรียกว่า bumper cam หรือกล้องระดับกันชนนะครับ มิลเลอร์เนี่ยจงใจวางมุมกล้องให้ต่ำติดพื้นถนนมากที่สุด เพื่อให้พื้นผิวถนนเนี่ยพุ่งเข้าหาคนดูด้วยความเร็วสูงทำให้รถดูคันใหญ่ขึ้น ทรงพลังขึ้น และอันตรายขึ้น มุมมองนี้กระชากคนดูลงไปอยู่บนถนนที่ร้อนระอุทำให้เรารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนและพลังงานจลน์ของการปะทะมันคือลายเซ็นทางภาพยนตร์ที่จอร์จมิลเลอร์ยังคงใช้ต่อเนื่องมาจนถึงภาค Fury Road ใน สามสิบ ปีให้หลัง บทสรุปของ Mad Max ทู คือหนึ่งในการหักมุมที่เจ็บแสบและลึกซึ้งที่สุด เมื่อถังน้ำมันที่แม็กซ์นั้นขับเสี่ยงตายฝ่าดงกระสุนมาตลอดทาง แท้จริงแล้วมันบรรจุเพียงทรายและดินเท่านั้น นี่คือความหมายของอะไรชัยชนะหรือความว่างเปล่า ในอีกแง่หนึ่งมันอาจดูเหมือนแม็กซ์นั้นทำภารกิจล้มเหลว เขาไม่ได้น้ำมันที่สัญญาไว้ แต่อีกแง่หนึ่งทรายเหล่านั้นคือ decoy หรือนกต่อที่ชาญฉลาดที่สุด มาสะท้อนว่าสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดไม่ใช่น้ำมันที่ทุกคนแย่งชิงกัน แต่คือชีวิตและความหวังของผู้คนที่หนีรอดไปได้หนังเรื่องนี้กำลังปะทะแนวคิดระหว่างปัจเจกชนและชุมชน แม็กซ์คือตัวแทนของการเอาตัวรอดเพียงลำพัง ส่วนชาวปั๊มน้ำมันคือตัวแทนของการสร้างอารยธรรมใหม่ หนังบอกเราชัดเจนว่ามนุษย์จะอยู่รอดและสร้างอนาคตได้ ไม่ใช่ด้วยความแข็งแกร่งส่วนบุคคล แต่ต้องอาศัยความร่วมมือและการเสียสละ ท้ายที่สุดแล้วแม้แม็กซ์จะเป็นผู้กอบกู้ แต่เขากลับไม่ได้ไปสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญา เขาเลือกจะหันหลังกลับสู่ความเวิ้งว้างของเวสต์แลนด์อีกครั้ง เขาคือ Road Warrior นักรบแห่งท้องถนน ผู้ถูกสาปให้เดินทางอย่างโดดเดี่ยว เพื่อให้คนอื่นนั้นมีความหวังที่จะก้าวเดินต่อไป และนั่นคือเหตุผลที่ Mad Max ทู ไม่ใช่แค่หนังแอคชั่น แต่มันคือตำนาน